ครับ
อ่ะ
โอ้
เกอร์ก่อนทิกเกอร์ทิกเกอร์ ไม่เป็นไร โอเค
ครับ
อ่ะวันนี้มางาน TikTok ค่ะเป็นยังไงบ้าง TikTok Award
ครับผมก็ การมาที่ TikTok Award ครั้งเนี้ยครับ จริงๆผมก็มี PERSES เข้าชิง มี PERSES โชว์ด้วย
อ่า
ผมก็มาเป็น supporter <laughs> มา support เพื่อนนะครับผม แล้วก็มีเพื่อนๆ VIIS มาด้วยมาเป็นครอบครัวกัน
อ่ะพูดถึงผลงานของเราก่อนนะคะทิกเกอร์ตอนนี้ทำอะไรเอ่ยมีอะไรบ้าง
อู้ตอนนี้ผมกำลังเตรียมตัวปล่อยเพลงอยู่อะครับ จริง ๆ มันต้องปล่อยเดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่ามีการมันต้องเลื่อน ใช่ต้องมีการเลื่อนคิวเรื่องตารางนิดหน่อยอะครับ แล้วก็ปล่อยวันที่ 11 นี้ครับผมก็เป็นเพลง 3 เพลง
spoil อะไรได้บ้างคะมี spoil อะไรได้บ้างหรือยัง
โหถ้ากดเข้าไปดูใน IG มี spoil เต็มไปหมดเลยครับ
งั้นวันนี้ต้องมา spoil กันต่อว่าแล้วแหละ
โอ้โห spoil กันต่อ
อะไรยังไงคะทิกเกอร์เพลงนี้
คือเป็นมี 3 เพลงครับ มี 3 เพลงที่จะปล่อยครับผมก็ ทุกคนน่าจะเห็นใน IG กันแล้ว แล้วก็มีเพลงมี collab กับ อุ๊ย ยังไม่อยากบอกยังไม่รู้ว่าต้องบอกแบบบอกได้หรือไม่ แต่ว่ามันมี collab กับพี่ๆในวงการและพี่ๆที่ผมนับแบบ นับถืออาจจะเวอร์เวอร์นิดนึงแต่จริงๆผมแบบ respect เขามากๆครับแบบ respect พี่ๆที่ผมได้ร่วมงานด้วยมากๆครับ แล้วเป็นเพลงที่เวลาผมฟังเพลงของพี่ๆเขาผมก็เหมือนมันเติมไฟให้ตัวเองอะฮะและการที่ได้ทำงานกับเขา ถือว่าโปรเจกต์อันนี้พิเศษมากๆครับผม
เอ๊ะเป็นรุ่นพี่เรารุ่นไปตรงไหนรุ่นคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่ถึงขั้นนั้นครับ ไม่ถึงขั้นนั้นครับ ก็เป็นพี่ๆที่แบบปล่อยเพลงมาเรื่อยๆครับผมแต่ไม่ได้ถึงขั้นพ่อแม่ครับผม
อ่ะงั้นแสดงว่าพอปล่อยเพลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว stage ปลายปีเราอาจจะได้เห็นทิกเกอร์หรือเปล่าคะหรือว่าเตรียม plan อะไรไว้บ้าง
ในอะไรนะครับโทษทีครับ
พอปล่อยเพลงแล้วอะค่ะเดี๋ยวปลายปีมันจะมี stage เยอะเลยเราจะได้เจอ
ปลายเดือนนะครับ ก็ <laughs> ปีนี้ ต้องรอดูครับผม <laughs> เพราะ ไม่แน่ใจครับ ไม่แน่ใจว่าจะพูดยังไงดีครับ เพราะมันมีเพราะเรื่องตารางปล่อยเพลงอะไรแบบเนี้ยครับ เรื่องการแบบขึ้นเวทีต่างๆ มันอาจจะมีขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างครับผม
งั้นแสดงว่าถ้าแฟนๆแบบว่าอยากติดตามก็ให้ไปรออยากแบบไปรอเจอให้ไปติดตามก่อน
ติดตามก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าตาราง อะไรครับ list ศิลปินที่ออกแบบ festival เวทีต่างๆ ก็ออกแล้วครับ ทุกคนก็อาจจะเห็นว่ามีใครบ้าง ก็รอติดตาม stage ต่อๆไปว่าจะมีผมหรือเปล่า
ขอพี่ทิกเกอร์ฝั่งนิดเดียวทิกเกอร์บอกว่า ยังไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนแต่แบบซ้อมเตรียมไว้แล้ว
อ๋อครับผมยังไม่รู้ว่า โอเค ผมยังไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนแต่ผมซ้อมมาเรียบร้อยครับซ้อมมาแบบเต็มที่ผมมาแน่ครับผม
เรารู้แล้วว่าเดี๋ยวมีเพลงเนาะตอนนี้ปีหน้ามีอะไรเซอร์ไพรส์ แฟนๆไหมเอ่ยปีหน้า
ก็อาจจะมีการ ถ้าพูดในเชิงแบบเล่าเรื่องอะฮะมันจะ มีการแบบ เห็นอะไรที่ ต่อเนื่องจาก อัลบั้มหรือสิ่งที่เรากำลังจะปล่อยวันที่ 11 นี้ครับผมเราอาจจะเห็นการต่อเนื่องของ story นี้อาจจะเห็นนะครับ
เป็น story เลย
แต่ไม่แน่ใจ
อ่ะไหนๆใกล้ใกล้ปีใหม่แล้วเนอะอวยพรหน่อยดีไหมคะล่วงหน้าเลยอ่ะ
อวยพรนะครับ ครับผมก็ สำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆคน อยู่กับครอบครัวกันนะครับ มีความสุขเยอะๆ แล้วก็ อาจจะมีบางเรื่องที่ ติดค้างอยู่ในใจนะครับ ก็ให้อภัยตัวเองได้ It's a time for forgiveness for growth ใช่ไหมครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีmoment ดีๆ กับตัวเองแล้วก็กับครอบครัวด้วยครับ ปีใหม่ปีนี้ครับผม
ใกล้คอนใหญ่PERSES แล้วเราแอบ spoil เรารู้อะไรมาบ้างไหมคอนใหญ่
ผมไม่รู้อะไรเลย
นิดนึงพี่อยากรู้
คอนเสิร์ต ไม่ไม่ไม่คือคอนเสิร์ต PERSES นะครับคอนเสิร์ต PERSES ไม่ใช่คอนเสิร์ต PERSES ผม เขาเงียบเขาแบบ
เขาปิดเงียบเลยเหรอ
ปิดกัน
หรอ
ปิดเงียบเลยครับ จริง ๆ ก็มีแบบเดินผ่านบ้างในสตูเต้นหรืออะไรแบบนี้ แต่ว่าพอถึงเวลาซ้อมก็คือแบบโอเค bye แล้วก็เข้าไปซ้อม แล้วผมก็แล้วก็เงียบเลย
เราไม่เห็นกันเลยปิดเลย
เงียบเลยครับ แล้วผมแบบถามว่าจะมีอันนี้ไหมนี่ไหมเขาก็พี่จังก็จะบอกว่าแบบ I don't know man I don't know bro แบบโอ้โหพี่ spoil หน่อยนิดนึงก็ได้
เขาบอกจะมีตีลังกาโหนสลิงจริงไหม
เกิดขึ้นได้พี่ พี่ปักกี้อาจจะทำได้
ใช่ไหม
ใช่ ผมเชื่อว่าจะมีอะไรเวอร์ๆแบบนั้นแน่นอนนะครับ
เอา
จัดที่ธันเดอร์โดมทั้งทีต้องมีอะไรแบบเวอร์ๆครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ทิกเกอร์คะขออวยพรปีใหม่ได้ไหม
ครับ ได้ครับ Insert ใช่ไหมครับ <laughs>
ครับ